สวัสดีค่ะ พบกับพี่นอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สอง ที่ทางสถาบันสอนแอร์โฮสเตสและสจ๊วตหาดใหญ่ได้มา train ให้กับน้องๆ หาดใหญ่วิทยาลัย ซึ่งเกี่ยวข้องกับ Personality Development Program นะคะ เราอยู่ที่โรงแรม เจ บี แล้วก็วันนี้เนี่ยพี่นอยจะพาน้องๆไปดูกันว่าเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ซึ่งน้องๆเนี่ยวันนี้เนี่ยจะมีการแสดงของแต่ละกลุ่มนำสิ่งที่ได้เรียนของเมื่อวานมาแสดงในวันนี้ เราตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆแบบเปิดเพลงเต้นรำร้องเพลงกันมันมากมาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงเราตามไปดูกันนะคะว่าจะสนุกแค่ไหนไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Good morning, everyone. Today, our group, we would like to present you the situation that show you how important of have a good personality at a job interview. Miss Timmy, please come in now. Welcome. Mister Visit may I come in, please?
Uh, yes, you may.
Can I have a seat?
Uh, yes, you can.
For these two days, I appreciate everything that Pinora and other people gave to me. The experience, the advice that they gave to me is very worthy. I will use it worthy and I will use in daily life, uh, such as how to walk, how to sit, or how to speak. And this skills is make me be a better person in in the future. Uh, for example, we do many many um, activities like uh, performing to talk when in the public, and this make me be a confident people, and everyone will see it in the future. Yes. Thank you.
สองวันที่ผ่านมานะครับเอ่อเราเห็นได้ว่าเด็กๆมีความสุขและก็สนุกกับกิจกรรมที่จัดขึ้นนะครับ โดยเด็กๆได้สร้างความสามัคคีกันมากขึ้น แล้วผมก็ได้รู้จักน้องทั้งที่เอ่อยังไม่เคยได้รู้จักกันในขณะที่อยู่ตึกเดียวกันชั้นเดียวกันครับผมก็เป็นกิจกรรมเสริมสร้างทำให้ได้รู้จักกันมากขึ้นครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าการมา hang out สองวันนี้เหมือนการมา hang out กับเพื่อนๆทั้งสองวันเลยค่ะ แต่เป็นการ hang out ที่สนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ ได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่าง ได้รู้ว่าเราควรจะทำยังไงในการวางตัว ในการมีบุคลิกภาพที่ดี หรือว่าเราได้ศึกษาอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกว่าสนุกมากเลยนะครับ การที่เด็กๆทุกคนนั้นได้ร่วมทำกิจกรรมด้วยกัน การที่คุณครูและเด็กๆได้เรียนร่วมกันตอบคำถามร่วมกันทำกิจกรรมนั้นรู้สึกว่าเป็นการแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันได้ถามคำถามอะไรแบบนี้ เรารู้สึกว่าเรามีความสามัคคีเพิ่มขึ้นและได้เอ่อเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่คุณครูและให้ทำคุณครูและพวกเอ่อวิทยากรให้ทำนั้นเป็นกิจกรรมที่รู้สึกว่าสร้างสรรค์และสนุกมากๆเลยครับขอบคุณครับ